กินอยู่นี่หว่า
อืม
โคตรเบาอ่ะ
โว้ปลานิลนะ
มาเร็ว อุ้มกินเลย
กูได้อีกแล้วว่า
ปลาเดิมเลยแต่ใหญ่กว่าเดิมหน่อย
ปลาไม่เข้า
ตอดเรื่อยๆวัดทันอย่างเดียวก็ได้อะ
อืม
นี่ครับเรามาอยู่กันที่คลองอะไรพี่คลองนี้
คลองธรรมโชติ
คลองธรรมโชติ นี่ครับหมายโคตรสวยเลย แต่วันนี้มาช้าหน่อยนะ
มีตะคัดมาลงก่อน
นี่ดูฝั่งนู้นมีตะข่ายตะคัดด้วย อย่างนี้เรามานั่งสปิวกันนะครับ
ไข่
ไปดูครับ ไม่ได้ใส่ตะกั่วเหรอ
ใส่หน่อย
กินอยู่นี่หว่า
อืม
โคตรเบาอ่ะ
อืม
โว้ปลานิลนะ
มาเร็ว ไอ้
ปลานิลจ้า
ปลานิลจ้า
ไปว่าเขาเมื่อกี้เราอ่ะอยู่ใกล้ๆน้ำด้วยโดนถีบหล่นนะ
นี่ครับปลานิลจ้า
ปลานิลตัวเท่านั้น
นี่
ทอดกรอบจ้า
ทอดกรอบใส่ทอดกรอบ
อุ๊ย
อุ้ย
หูปู ได้ป่ะเพื่อน
เข้าคลิป
เย็นนี้
เปิดให้เปิดให้
เอามาอีกคันนึงให้ข้าตกหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
เย้พี่เก่งยังเลยพี่
โอ้โห
ไซส์รุ่นเดียวกันเลยครับไซส์
รุ่นเดียวกันเลย
อย่านะหนูจะเอาไปปล่อยขายปล่อยปลาหน้าบ้าน
นี่ไซส์เดียวกันแล้วครับเดี๋ยวโชว์ให้ดู
ถามไหมกูเอาหรือเปล่ามึงเอาหรือกูทุกตัวเลยพี่เขาบอก
มีเลี้ยงไว้พักนึงก็โตแล้ว
นี่ดูไซส์ครับไซส์เดียวกันเลย
พวกนี้ปลาเล็กจะมาก่อนปลาใหญ่มาทีหลัง
ใช่ ปลาเล็กมันมาไวกว่าไง
ปลาใหญ่จะระแวงเลย
ผมไม่ชอบอดีตเล็กๆผมชอบใหญ่
อือหือ
โซ่หายไปตอนบักห้าหัวเลย
โอ้ เสียงว่า เสียง
ขอบ้างดิแห้ง
เดี๋ยว อะไรนะมันจะไว
เฮ้ยนี่มันที่ข้าซื้อให้ไอ้หนุ่มนี่น่ะ
เดี๋ยวมัน อมไปได้เลยดูแจ๋วเลยเนี่ย
เนี่ยแหละ
ๆอุ้ยอย่า มาวัดเลยวัดเลย
เอาแล้วเอาแล้วดึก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 ตอดตอด
จังหวะ
ไหนทำไมหมิวดูไม่ออกอ่ะ
มันมองยากหน่อยลมมันพัดไง
คนเดียว
ไม่มีอยู่
จังหวะเลย
อยู่ฮะอยู่ดิ
อุ้ยอยู่เฉยเลยอ่ะ อุ้ยแห้งเองได้ตัวใหญ่ว่ะ
อืม
เฮ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่มีล็อกมา
เดี๋ยวปลดเสร็จแล้วมาโชว์เลยนะ
นี่ไงถ่ายได้คลิปอ่ะ
เดี๋ยวปลดเสร็จแล้วมาโชว์นะ
ไม่ใหญ่เท่ากัน
ตัวไซส์พอกัน มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ ไซส์มินิ
แล้วทีนี้
ครับไซส์มินิ
อันนี้เป็นสี่
น่าจะสี่อะ จะซื้อคันตกกุ้งให้หนุ่มมัน
อืม
ไปกดคันนี้เข้ามาเนี่ย ตกยังไงอ่ะ
ขึ้นเรือตกกุ้งเหรอ
ไม่ได้นะใช้คันนี้ตกกุ้งไม่ได้นะ
ที่หัวบ่อตกท้ายบ่อ
วัดที่หลังคาแตกเลยอะ คันฟาดหลังคา นั่นแหละอย่างนั้นแหละดีแล้ว
มันตายเลย นึกว่าจะทำอีกอันนึงให้หมิวตกเนี่ย
นิดเดียวเกือบโดนหน้าเมีย
อ๋อมันมีตะกั่วมันลากไม่ไหวแล้ว
อ๋อพี่ไม่ได้ใช้ตะกั่วเหรอ
ใช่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  ลองเอาอันนี้
ของคนอื่นว่า
พี่ไม่ใช้เหรอ
มันจะยัง
คนอื่นเขาไปต่อ
โอ้โห
อยู่วะ
ไม่เอา
กินไวนะแต่กินอะไรกินเบา
อืม
นี่พี่เหมียวเอาถุงออก
อยากรู้กินเลย
หูได้อีกแล้วว่า
ปลาเดิมเลยแต่ใหญ่กว่าเดิมหน่อย
ปลาไม่เข้า
ตอดเรื่อยๆวัดทันอย่างเดียวก็ได้อะ
อืม
เจ๊ส่งต่อมาให้หน่อยดิ มันกัดมันปักปะ
นี่ครับ อุ้ย
บักเตเด้อถึงกูเตะกับบัดนี้เด้อ
นี่ครับ
อุ้ยแก้มมันแดงด้วย เห็นไหมที่รักมันตอดป่ะ
ไม่ตอดไม่มีเงี้ยงตัวเนี้ย ได้เลย หัน หันเลย หนึ่งแรงกันนะเมื่อกี้ ไม่ถอดด้วยนะ
อืม มันไม่ทันปลาใหญ่
เออไม่ต้องรับหรอก เดี๋ยวกลับแล้วไม่ต้องรับแล้ว ตรงนู้นนะ
กินแล้ว
เออจะรอให้จมเลยไงวะเนี่ย
โธ่ ดีไม่ตาย
ได้เว้ยได้แล้ว
ไหนได้ยังดูดิ
ได้แล้ว
ไหนดูตัวดิ
ได้เว้ย
ได้รู้หน่อย
น้ำอีกกู กว่าจะได้
พอจะได้
ทีนี้กุ้งฝอยมันจะกินไหม
น่าจะกินนะพูดถึง
พี่ว่าน่าจะไวฟานะกุ้งฝอย
ใช่ ครับมันก็ได้เวลากลับแล้วนะครับใกล้จะ6 โมงแล้วครับนี่ครับผลงาน นี่ครับปลาจิ๋ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ใหญ่ที่สุดในคลองนะครับ
นี่
แล้ว มาตอน
มาตอน 5 โมง
5 โมงเช้า
5 โมงเย็น
แล้วมา
<laughs> ตกชั่วโมงหนึ่งนะครับผม
5 โมงเช้าได้
นี่
ปลานิลมาประมาณ เกือบ2 โลนะ นี่มาเที่ยวนะ
ครับมีปลาตะเพียนปลานิล
แต่ว่าแต่ปลา มันไม่ใหญ่ ธรรมชาติ
นี่ถ้าศาลานู้นยังไซส์ใหญ่กว่าตัวนี้
ครับ
ใหญ่กว่าตรงนี้มันออกมาข้างนอก
3 นิ้ว 4 นิ้วแน่นอน
นี่เวลามีน้อยนะครับ ครับแต่หมายสวย โอเคเดี๋ยววันไหนมีเวลาว่างนะครับเดี๋ยวจะพามาที่นี่สักรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ไม่เคยมาตกนะไปตก ที่พี่เขาบอกว่าไปตกอยู่ตรงไหนนะที่เป็นศาลาเมื่อกี้ใช่ไหม ศาลาจะตัวใหญ่กว่านี้ โอเคเดี๋ยวรอมีเวลาก่อนเดี๋ยวจะพาเข้ามานะครับวันนี้ตกไปแค่ชั่วโมงเดียวเดินทางมาก็ชั่วโมงนึงแล้วนะครับ <laughs> อยากขากลับก็อีกเดินทางอีกชั่วโมงนึง โอเคครับผมเดี๋ยวขอเก็บของเก็บขยะก่อนครับ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.